เฮ้ย มีใครเห็นป่าวะ เฮ้ย มีใครเห็นไหม สวัสดีมิตรรักแฟนยำทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาซ่อนหากัน <laughs> มา แอบอยู่ไหนเหรือ ออกมาซะดีๆ เอ้ย เสียงมันใกล้มากเลย แม่งอยู่ไหนวะ ต้องอยู่ในนี้แหละ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> ไอ้เมาหน้าโง่ โอ้โห ในนี้ชัวร์ ชัวร์ป้าบ เสียงมึงลั่นเลยอะ <laughs> พี่รู้ เธออยู่ใส่ เธออยู่ใส่ เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยมันหัวเราะอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ย แม่งแอบไหนวะ ไอ้ซัน แอบอยู่ไหนวะ หาไม่เจอนาทีเดียวจะหมดเวลาได้แม่งไปไหนวะ มึงเจอลูกซองกู มึงจะออกมาดีๆไหมเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงเว้ย ใครวะใครวะ เอ้ามึงยิงอะไรยิงต้นไม้จนตาย <laughs> ยิงกระถางต้นไม้จนตายเองบ้าบอมากคิดว่ามึงแอบอยู่ไหนเนี่ยฮะ มึงปลอมเป็นอะไรเนี่ยแพ้ละแพ้ละแม่ง อ่อยอ่อยก่อนอ่อยก่อน อ้าว ไอ้โต๊ะเร็วอุ๊ยกูแอบมังนี่วะ <laughs> นี่อะไรกูอะอุ๊ย ไปเดี๋ยวลองลองหน่อยเดี๋ยวจะรอดหรือเปล่า เบาๆอีดอก เดี๋ยวแม่งเห็น เฮ้ยใครมาฟัดโลด้าตรงนี้วะ ไอสัตว์มีคนมาอยู่กูเหรอวะเนี่ยเอ้ย ยังมีคนมาหรอก ห้องนี้มันไม่ค่อยมีคนมาเว้ยโอ้ยแอบอยู่ข้างบนนี่มองไม่เห็นหรอกโธ่จะมองเห็นได้ง่ายๆได้ไงวะหมดเลย ตะโกนเรียกพ่อออกมาไงเอ้าเฮียละ โอ้โห เย้แก โอ้โหคนจริงไอสัตว์กระโดดขึ้นไปยิงเลยวิ่ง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  บานาน่าโบ วิ่ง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  เออ เออสองตัว ทำไมมึงไม่แปลงเป็นอย่างอื่นไว้ห่าเอ้ย มามันจะแอบอยู่ไหนวะ เงี้ยอยู่ไหน เฮ้ยใครมาฟัดโลด้าเอาโอ้โหแม่ง ระเบิดในห้องคอมโคตรเถื่อน เสียงแม่งโคตรใกล้เลยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเสียงแม่งใกล้เกินไปอะตรงนี้ไปเนี่ย อ้าวถูกแล้ว <laughs> กูก็ว่าอยู่เสียงมันใกล้เนี่ย มึงเจอลูกซองเวสัตว์ <laughs> อ่ะเคลียร์ติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ชิบหายแล้วกูติด ไปทางอื่นก็ได้เธออยู่ใส่ ส่งเสียงออกมา <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ ไปไหนวะโอ้โหโคตรเร็ว ไหนวะ ไอ้สัตว์ อ้าว โอ้ผิว โอ้ยังกระเทพ <laughs> ตาย ยี่เราแปลงเป็นอะไรดีวะเป็นเมาส์ดีกว่ามั้ง เงี้ย เดี๋ยวน้องรู้จักเพ่เลย เออ ไม่เรียวไม่เรียว ห้องนี้ไม่มีคนมีแต่เมาส์เมาส์กระโดดได้ด้วย Hey, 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 I say what's going on? ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวแล้วชิบหายแล้วมึง ฮะ ไอ้สัตว์มึงจะตะโกนทำไมวะเงียบเงียบเงียบ โอ้ยไอ้สัตว์อยู่ข้างหน้ากูเนี่ย โอ้เอา เฮ้ยเมื่อกี้นี่กูเห็นอะไรแบบๆเฮ้ย อุ้ยอุ้ยโห โอ้โห โอ้ก้าวร้าวนะมึงเนี่ย ห้องน้ำว่าไงครับห้องน้ำเงียบมาก เนี่ยใครหัวเราะไอ้ โอ้โหไอ้เหี้ย กูยิงเป็นชั่วโมงไอ้สัตว์ยิงไม่โดน เฮ้ย ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ กูเป็นเมาส์ดีกว่าแม่งเราใจดีฮะนัดเดียวรู้เรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรวะ แอบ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 
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอ้ยเจ็ดวิไอ้สัตว์โอ้โหแม่งตายกันหมดแล้วโอ้โหเหลือกูคนเดียวไอ้เหี้ยทำไมมันเหลือกูคนเดียววะ โอ้โหแม่งพังโต๊ะแล้วไอ้เหี้ยพังโต๊ะแล้ว อย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้โหระเบิดลงเลย โอเคพี่แดบออนไลน์วันนี้ขอลาไปก่อนครับไว้มาเจอกันใหม่ครับครั้งหน้าครับครั้งนี้ก็อ่อยให้ฝรั่งก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาแก้แค้นใหม่อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครเข้ามาดูใหม่นะจ๊ะไว้มาหาด้วยกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับพี่ บายแล้วเจอกัน เฮ้ยตรงนี้มันไม่มีอ่ะเวรกรรมแล้วกูแล้วตู้ยังกูเนี่ยจะอยู่ไหน ไหนเนี่ยตู้เยี่ยนี่กระโดดได้ด้วยยิดกี้เฮ้ยมึงขึ้นไปดิ